สวัสดีครับ แบบฝึกหัดคัดความคิดคณิตศาสตร์นะโจทย์ข้อเดียวกันนะในคลิปนี้เป็นวิธีทำวิธีที่ห้า นะ ถ้าสนใจก็ดูแบบเปรียบเทียบกันว่านะถ้าเราทำโจทย์แล้วเนี่ยนะเราจะมาในวิธีไหนนะแต่ว่าในห้าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะของแบบฝึกหัด เว้นว่างไว้ให้เติมเหตุผลนะ อ่ะมาทบทวนโจทย์กันก่อน เอ บี ซี เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก A เป็นมุมฉาก เอ อี อี เอฟ เอฟ จี จี บี ยาวเท่ากัน บี ดี ยาวเท่ากับ ดี ซี ลากเส้น เอ ดี ให้หาอัตราส่วน เอ พี ต่อ พี คิว ต่อ คิว อาร์ ต่อ อาร์ ดี นะคลิปนี้เป็นวิธีทำวิธีที่ห้านะ หลักการเหมือนเดิมคือนะ เว้นที่ว่างไว้ให้เติมคำตอบเติมเหตุผลคณิตศาสตร์เดี๋ยวเข้าไปพูดกันนะอันนี้เว้นว่างไว้ หาความยาว เอ คิว ต่อ เอ ดี นะ หาความยาว เอ อาร์ ต่อ เอ ดี นะ หาความยาว เอ พี ต่อ เอ ดี เว้นว่างไว้ให้เติมเหตุผลนะ ทำได้เลยดีมากนะทำได้ไม่เหมือนในคลิปนี้ก็ไม่เป็นไรหรอกมีวิธีทำหลายวิธีนะ พอได้อัตราส่วนแต่ละชิ้นมาแล้วนะแต่ละท่อนมาแล้วก็หาอัตราส่วนรวม จริงๆเลขอัตราส่วนนั้นนะเลขเศษส่วนก็ใช้ได้นะแต่ว่าฝึกไว้ถ้าต้องการให้ตัวนี้เป็นจำนวนเต็ม ปรับค่าตัวเลขยังไง นะอันนี้ก็เป็นแบบฝึกหัดเว้นที่ว่างไว้ให้ฝึกทำ ต่อไปดูเฉลยกันนะ ในหน้าเฉลยก็จะพูดช้าลงนิดนึงนะเมื่อกี้เป็นเป็นโจทย์กับที่ว่างไว้ให้เติมเหตุผล อ่ะมาดูเหตุผลที่หนึ่งนะ ทำไม เอ คิว เท่ากับสองส่วนสาม เอ ดี ก็เพราะว่านะ A F เป็นจุดกึ่งกลางด้าน เอ บี D เป็นจุดกึ่งกลางด้าน บี ซี Q เป็นจุดตัดของเส้นมัธยฐาน จุดตัดของเส้นมัธยฐานก็แบ่งอัตราส่วนเป็นสองต่อหนึ่ง เพราะฉะนั้น เอ คิว ก็เท่ากับสองส่วนสาม เอ ดี ถัดไปนะ ทำไม เอ อาร์ เท่ากับหกส่วนเจ็ด เอ ดี เรามาดูรูปสามเหลี่ยมทีละชิ้นกันนะ B ดี เค หมายถึงว่าเราลาก ดี เค ขนานกับฐาน ซี จี นะ บี ดี เค กับสามเหลี่ยม บี ซี จี เป็นสามเหลี่ยมคล้าย สัดส่วนด้านนี้หนึ่งต่อหนึ่ง ด้านนี้ก็ต้องหนึ่งต่อหนึ่งด้วย แต่เนื่องจาก จี บี ยาวหนึ่งหน่วย ก็แบ่งตัวนี้เป็นหนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสอง ถัดไปมาดูสามเหลี่ยมนะ A อาร์ จี นะกับ เอ ดี เค สัดส่วนด้านนี้สามต่อหนึ่งส่วนสอง เพราะฉะนั้น เอ อาร์ กับ อาร์ ดี ก็ต้องสามต่อหนึ่งส่วนสองด้วยนั่นเนี่ยเพราะฉะนั้นอัตราส่วนก็ออกมาเป็นหกต่อหนึ่งนะ เอ อาร์ อาร์ ดี หกต่อหนึ่ง เพราะฉะนั้น เอ อาร์ ก็ต้องเป็นหกส่วนเจ็ดของ เอ ดี ต่อไปมาดูเหตุผลกันว่านะทำไม เอ พี เท่ากับสองส่วนห้า เอ ดี ด้านนี้นะ บี ดี เอฟ นะ ดี เอฟ ขนานกับ ซี อี เพราะฉะนั้นอัตราส่วนด้านนี้หนึ่งต่อหนึ่ง ด้านนี้อัตราส่วนเท่ากันแต่ว่าความยาวทางด้านนี้มองเป็นสามหน่วย ก็แบ่งกันเป็นคนละ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า พอมาด้านนี้บ้างสามเหลี่ยม เอ พี อี นะ พี อี กับ ดี เอฟ ขนานกัน สัดส่วนด้านนี้หนึ่งต่อ หนึ่งจุดห้า ด้านนี้ก็ต้องเป็นหนึ่งต่อ หนึ่งจุดห้า ด้วย ก็หมายถึงว่า เอ พี ต่อ พี ดี ก็ต้องเป็นสองต่อสาม เพราะฉะนั้น เอ พี ก็คือสองส่วนห้า เอ ดี นะพอเราได้ เอ พี เอ คิว เอ อาร์ แล้วเนี่ยนะ สัดส่วน เอ พี เอ พี ตัวเดิมนะ พี คิว ก็ได้มาจาก เอ คิว ลบ เอ พี คิว อาร์ ก็ได้มาจาก เอ อาร์ ลบ เอ คิว อาร์ ดี ได้มาจาก เอ ดี ลบ เอ อาร์ นะแล้วก็แทนค่าสัดส่วนลงไปนะ เอ ดี หารตลอดสัดส่วนเหมือนเดิมนะอยากให้ไปได้จำนวนเต็มนะก็เอาหนึ่งร้อยห้ามาคูณ เพราะฉะนั้นสัดส่วนอันนี้ออกมาเป็น สี่สิบสอง ยี่สิบแปด ยี่สิบ แล้วก็ สิบห้า นะเพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้นะมีวิธีทำห้าวิธีนะในคลิปนี้ก็เป็นวิธีที่ห้า สนใจวิธีอื่นก็ย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะ สวัสดีครับ